ອຶບ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວ ອອກມາແລ້ວ ອອກມາແລ້ວ ອອກມາແລ້ວ. ກາບສະบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อนที่เคารพและฮักแพง ต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวไมพากินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเลาะทุ่งนาพี่น้อง เลาะไฮ่เลาะนา ข้าวกำลังออก เนี่ย ตัวนี้เฮาก็ออกพี่น้องเอ้ย ซุมเหลืองก็มีเด้ มาเลาะทุ่งนาพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิย่างลงไปเบิ่งงัวพี่น้อง มื้อเช้านี่เอางัวไปผูก ไปผูกแล้วรู้สึกว่ามันคือสิได้ลูกแหละ เบิ่งอาการมันแบบ คือมันเจ็บท้อง เพราะว่ามีงัวมานสองโต เพราะว่าได้ไปแล้วโตหนึ่ง อันนี้อีจำปีได้แล้ว ยังอีจำปาพี่น้อง มื้อเช้านี่ เอางัวมาผูก แล้วแบบเบิ่งมันคือสิได้ลูกแท้วะ ก็เลยย่างมาส่องเบิ่งพี่น้อง เอามาผูกไกลมื้อนี้ ก็มานี่ เลยย่างมาส่องเบิ่ง มันผิดสังเกตนะ เนี่ย ข้าวซุมนี้หาก็ออก ตัวนี้น่ะเหลืองแล้วตัวนี้นะ เนี่ย นี่ฮะ นี่น่ะเหลืองแล้ว เนี่ย เหลืองแล้วซุม นอนได้พี่น้องเอ้ย คันนอนนั่นนี่บ่อยากพลาดได้คิดเดียวพี่น้องเอ้ย เนี่ย นอนแหละ เฮ้ย โอ้ย แม่นอีหลีพี่น้อง อุ้ย ได้ลูกอีหลี ข่อยว่าแล้ว งัวข่อยได้ลูกพี่น้อง ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว นี่ ได้แท้นี่ นี่ นี่ โอ้ นี่พี่น้อง งัวแม่สาวซะพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยลูก ลองลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ย ข่อยคิดอยู่ว่ามื้อเช้านี่ งัวข่อยต้องเจ็บท้องเลยว่ะ นี่ เบ่งออกลูก เบ่งออก จูงเมือบ่พี่น้อง จูงเมือออกอยู่เถียงพุ้นเนาะ ผมมันทันได้เอาออก จูงเมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จูงเมือเถียงก่อนเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง จูงเมือเถียงก่อน เนี่ย สิจูงเมือไว้เถียงมันไกล ผมมันทันได้ออก เนี่ย เป็นงัวแม่สาวพี่น้องเอ้ย สิยากแน่เด้อ งัวแม่สาวซ้ำ ขอให้ปลอดภัย ออกมาปลอดภัยเด้อ มันบ่เบ่งบ่เป็นงัวสาว หาเบิ่งยากเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่พี่น้อง พี่น้อง นำกัน ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกัน โอ้ย อึบ พี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ออกมาแล้ว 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 ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว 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 นี่พี่น้อง นี่ นี่ <laughs> ลุ้นดิพี่น้อง จะเป็นตัวเถิกหรือตัวแม่ <laughs> นางหญิง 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 มา มา เลีย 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 เลียลูก เอา เอา เลีย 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 ลุ้นพี่น้อง ลุ้น จะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้พี่น้อง โอ้ย มีแต่งัวเถิก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้เถิกอีกแล้ว แกะตีนก็ได้พี่น้อง ได้งัวเถิกเบิดพี่น้องเอ้ย ได้เลยพี่น้อง ปลอดภัยดี เถิกพี่น้องเอ้ย ได้เถิกอีกแล้ว หมานพี่น้อง หมานแต่เถิกปีนี้ <laughs> ลูกจำปีกะเถิก ลูกจำปากะเถิกพี่น้อง เอ้ย สองแม่ลูกเพิ่นนี่ได้เถิกพี่น้องเอ้ย ได้เป็นที่เรียบร้อย ตีนก็เอาแล้วพี่น้อง ตีนอ่อนมันนี่ เอาไปจี่พี่น้อง เนี่ย ลุกมาสิย่างเลย เรียบร้อย ออกมาปลอดภัยพี่น้อง ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกแล้วพี่น้อง ปีนี้ได้สองโตพี่น้อง โอ้ย ได้เถิกเบิดสองพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่ซ้ำ หมานแต่โตเถิก <laughs> ปีนี้ปีเถิกพี่น้องเอ้ย ได้เถิกคู่พี่น้อง ได้เถิกคู่ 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 เนี่ย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาสิมาเฝ้าน้องนำกันอีกพี่น้องเทื่อหนึ่ง เฝ้าน้องงัว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เบิ่งน้องงัวก่อน ออกมาแล้ว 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 ปลอดภัยแล้วลูก ปลอดภัยแล้ว สิย่างเลย ออกมาแป๊บเดียวสิย่างเลย โอ้ย อีหยัง คือสิย่างไวแท้ หือ นางกะ นาง สิเฮ็ดหยังนางอันนี้ ฮะ เฮ็ดหยัง หือ อยากเฮ็ดหยัง <laughs> เฮ็ดหยัง อยากเฮ็ดหยัง ฮะ หญิงเฮ็ดหยัง ฮะ ฮะ หญิงเฮ็ดหยัง หญิงเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ฮะ บ่ หญิง หญิง เอาแพงงัวหน่อยเร็วลูก เอาแพงงัวหน่อยเร็ว เอาแพงได้ไหม แพงได้ไหม ย่านแล้วนี่ เอา หยุดแม่เลย <laughs> เอ้ย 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 อีหยัง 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 เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดหยัง เอา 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 ขันมา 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 เถิกพี่น้องเอ้ย นี่ก็เถิกสองนี่ ได้มาอีกเถิก พอดีห้าโต พอดีได้เถิกสามพี่น้องเอ้ย ปีนี้ได้เถิก รวมแล้วงัวได้สาม ได้ห้าโต แต่เป็นงัวเถิกกัน งัวเถิกสามโตพี่น้องเอ้ย บ่ได้งัวแม่นำเขาซ้ำพี่น้อง